อ่ะทุกคนกลับมาที่จุดเริ่มต้นเนาะก็คือเฮือนพัก ที ที First House ทุกคนเนาะเออก็พาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะยามมื้อเช้าทุกคนตื่นแต่เช้าเลยเบิ่งบรรยากาศอยู่หลวงพระบางทุกคนเนาะแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมหลายๆอย่างเลยเนาะตอนนี้ก็คือเราจะเข้ามาห้องพักแล้ว จะเข้ามาอ่าเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของทุกคนเนาะด้วยความที่ว่ามันก็เริ่มจะร้อนแล้วหน่อยหนึ่งอืมเดี๋ยวพบกันเนาะ เดี๋ยวพบกันในตอนใหม่ทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวเราจะใช้ อ่า ใช้รถหรือบ่เนาะหรือว่าจะย่างเอาเนาะเดี๋ยวติดตามรับชมทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเข้าห้องกันนะจ๊ะ ไป สบายดีทุกคนสบายดีตอนเที่ยงเที่ยงจ้า ตอนนี้ก็คือ เฮากะได้รถจักรแล้วทุกคนไปเช่ารถจักรมาพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่นครหลวงพระบางทุกคนเนาะอืมอู้อันนี้จะเป็นวงเวียนน้ำพุทุกคน อ๋อเป็นพานเนาะแล้วก็จะมีนางผมหอมอยู่ตรงนี้นี่ ไป เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเสร็จแล้วกันรอติดตามรับชมทุกคนเนาะกะมื้อนี้กะ สามสิบไปทุกคนนะเออไปเบิดมือเลยจ้า ไปติดปีกบินละ <laughs> เตรียมอุปกรณ์ข้างแน่ทุกคน ไป อันนี้ก็เป็น รถเช่าหานั้นทุกคนเนาะกะค่าเช่ารถกะ แสนห้าสิบกีบทุกคนเนาะ ไปเดินทางกัน ก็จะไปกะเติมน้ำมันก่อนทุกคน อืม ที่พักเยอะแยะเลยทุกคนเนาะอยู่ที่หลวงพระบางเนาะ โอ้ทุกคนอันนี้จะเป็น แม่น้ำเนาะเป็นน้ำคานทุกคนคุณอะ หากก็เคยเห็น หาก <laughs> ก็เคยเห็นน้ำคาน เออก็ได้ยินอยู่นะ คุณอะอ๋อจะเป็นสายห้องตัด ตัดบ้านตัดอ่าหมู่บ้านไป ถ้าพูดกับกับเจ้ากำลังก่อสร้างอยู่ทุกคน มีทางลงบ่จัก อืม แต่บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านอย่างทางพุ่นเนาะ ตอนนี้ก็เฮาก็ขับรถอ่าตามแคมอ่าน้ำคานเลยทุกคน เบิ่งวิว เบิ่งวิวน้ำคานเนาะ โอ้ เรือนพัก หลายแฮงทุกคน ตอนทำเราเที่ยวแบบอย่างหลวงหลายเลยนะเรือนพักกัน อันนี้เห็นอ้ายเพิ่นว่า เมนูที่อ้ายเพิ่นจะพามาทุกคนสบายดีจ้าแม่ จ้าโอ้เฮ็ดเมนูอย่างโน้นนั่น แหนมเหลืองเป็นจังไหนเนาะเดี๋ยวให้ลูกเบิ่งให้มันเด้อ อ๋อแบบนี้ แหนมเหลืองวะเนี่ย
นี่แหละ
อ๋อ
ของดีขึ้นชื่อหลวงพระบาง
อื
อืม
ม
แหนมเหลืองเป็นคล้ายของเวียดนามที่เขาเอื้อนว่าอย่างก็ อ่าอย่าง บันเซล
บันบางแสว
ก็อันเดียวกันได้เลยเนาะ
เนาะ
เดียวกันเนาะบันเซล
เนาะอืมคนน่ะ มีเปงตีใส่ไข่ อ๋อเหลือค่ะเนาะ
ตะกี้ตะกี้เพิ่นสิขายอยู่เทิงๆนี้เฮามานั่งกินอยู่
อ๋อ
นี่คือ ตอนลงข้างใต้เนาะวันนี้เนาะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวพาชิมทุกคนมาชิมเบิ่งเนาะแหนมเหลือง
ไปไปนะ
ของหลวงพระบางเนาะ อื
โอ้ซีเลยบ่
มเหม็นอย่างนี้เลยจังซีเลย
โอ้โห บันเซลบันเซล
บันเซล
แหนมเรื่องโอ้วัยรุ่นมาเต็มเลยวันนี้พูดนะ
มาเด้ อมากินน้ำกันทุกคน
วัยรุ่นเต็มเลยมันสิมากินแหนมเหลืองนี่แหละมั้ง
ร้านดังเลย
เออไม่มันสิมันมีมองหนังอยู่วันนี้
มีร้านเดียวนี่บ่จังนี่
นะ
มีร้านเดียวนี่บ่จัง
มีมีหลายร้านอยู่แต่ว่าแต่ว่าร้านนี้ ร้านนี้แซ่บอ่ะร้านนี้แซ่บร้านนี้แซ่บลองมากินเบิ้งอยู่หลังวัดเชียงทอง
ร้านนี้แซ่บเนาะ แม่
หลังวัดเชียงทองติดแม่น้ำโขงเลย
แม่น
นั่งกินแล้วก็เบิ้งบรรยากาศน้ำโขง งามๆนะฮะ
อืม
เด็กน้อยไปโรงเรียน อยู่บ่ <laughs> คือเลือกไหวแท้อืม เอา
เขาสั่งเป็นหย่อ
ยังเป็นหมูยอ
ใช่ย่อ แหม่หมูยอ
เออเป็นหมูยอ
ไอ้ค่ะคนละเป็นแหนม
อืมเฮามักแหนมอ่ะ
แหนมหมู
เฮาว่าเฮาเอาแหนมหมูดีกว่า
แล้วก็สีส้มๆนะ
เอา ลุยเลย
มาทุกคนมากินด้วยกันเด้อ อืม
ต้องเพิ่มความเปรี้ยวหน่อยนะฮะ
เพิ่มความเปรี้ยวเนาะ โอ
ว้าวว้าว้
ไอ้แกะไอ้แค่เอา
เสร็จแล้วก็
แหนมเนาะ
เสร็จก็ราด
เออ เป็นไส้แหนมทุกคน
อ่า
โอ
ราด้
น่ากินแฮะ
เสร็จแล้วก็นี่ตักเข้ามา
แต่ขึ้นมากินเลยข้างหลังก็จะเป็นวิวของ
เต็มเต็มคำเลยครับ น้ำโขง
น้ำโขง
อู้คักเลยอ่ะบรรยากาศหลักล้านเลยอ่ะ
หลักล้านเลยอ่ะ
แต่เมนูเราหลักสิบ <laughs> หนึ่งสองสาม
หลักสิบแต่อร่อยนะ อืม
อืม ว้าว
ว้าวเลย
ยอด
ต้องว้าว มาเอาซีโมโน่ของเจ้าเนี่ย
ฮะเอา
แดงอัดลาด
แดงแดงเออเฮอเออเฮอ
แดงเออคือสีเหลืองอะนะ โอ้ มา
นี่เหรอเดียวเขาเรียกว่าแหนมเหลือง
แหนมเหลืองเนาะ
คนหลวงพระบางเขาว่าแหนมเหลืองแต่อยู่เวียงจันทน์เขาว่าบันแซว
อืม
บันแซว อืม อยู่นี่แหนมเรื่องแหนมเรื่อง
ของเจ้าแซนเนาะ
แซ่บมันเป็นส้มๆ
มันส้มของหมู
อืมก็ยังบอกไง
ใช้ตัวนี้มั้ง
อืม บส้มกับมะนาวตี
อืม
อืม
วัดเชียงทองไซยะโรหราม มาทุกคน ตอนนี้ก็คือเราได้มาที่วัดเชียงทองทุกคนเนาะ นี่ วัดเชียงทองวัดเก่าแก่เลยทุกคน ป้า คนลาวก็คือบ่ได้เสียเงินนะ สามารถเข้าได้เลยทุกคน แต่ว่าคนต่างประเทศก็ต้องได้เสียเงินอยู่ทางนั้นเนาะแต่ว่าเราคนลาวเนาะแต่ว่าเราจะมาบูชาดอกไม้เอาทุกคน นี่บูชาดอกไม้อยู่ทางด้านนี้ทุกคน นี่ อืมจะเป็น
เดี๋ยวจะไหว้ จะไหว้ค่อยมาซื้อ
อ๋อ
เดี๋ยวห้องยางเล่นก่อน
โอเค ไป อืม วัดเสียงทอง เสียงดงเสียงทอง ในที่สุดก็ได้มาทุกคนคนนะ อ่า
วัดเชียงทอง
นักท่องเที่ยวมาหลายหลาย วัดเสียงทอง
วัดเชียงทอง เป็นวัดเก่าวัดแก่
เนาะ
อยู่บริเวณนี้ผู้ที่ก่อตั้งคือ ไผ่ฮูบะ
เศรษฐาธิ
พระเจ้าชัยเชษฐา
แม่น พระเจ้าเศรษฐาธิราช
อ่า ทั้งเทิงมียอดชัดอยู่สิบเจ็ดช่อยอดสิบเจ็ดช่อเออ
อ๋อซอฟ้าบ่ยอซอฟ้า
ช่อฟ้าสิบเจ็ดช่อแล้วก็มีวิหารน้อยอยู่ด้านหลังซึ่งเป็นวิหารที่โด่งดังไปทั่วโลกไผมากก็ต้องมาถ่ายรูปจุดนี้
สิบเจ็ดซอ อ๋อ อ๋อ
วัดเชียงทองนี้กะตะกี้ตะก้อนกะ เป็นวัดจังไดล่ะเป็นวัด ของพระเจ้าชัยเชษฐา
อืม
นะ พระมหากษัตริย์ในตอนนั้นเพิ่นเป็นคนได้มาสร้างเอาไว้เพื่อ บารมีเพิ่นเอ่อสร้างบารมีพระเอ่อมหากษัตริย์ในตะกี้ทุกพระองค์ต้องมีวัด
อืมแม่น เนาะ
แล้วก็พระพระวิชุนราชคือกันพระวิชุนราชก็เป็นมหากษัตริย์คือกัน
อ๋อ
สร้างวัดมะโม
อ้าวบ่อ๋อแต่ละมหากษัตริย์ก็ต้องได้สร้างวัดของเจ้าของ
เออสร้างวัดมะโมคือกัน เออวัด สร้างวัดเป็นวัดของเจ้าของแล้วก็มีช่อชัดอยู่ทั้งเทิง
แม่น ว่า บ่งบอกถึงว่า บ่งบอกให้ตัวเองมีอันนั้นน่ะบารมีทุกคนบารมีเนาะ
บารมีสะสมบารมี
บารมีสะสมบารมี อืม
อันนี้เป็นอุโบสถเก็บเก็บรถเก็บอย่างตะกี้นะ
อุโบสถ อ้าวบ่
เออเก็บรถเก็บอย่างสมัยตะกี้อยู่นี่แหละ
อ๋อเก็บฮอดรถพุ่นน่ะ ป๊าด อุโบสถใหญ่แฮงทุกคน มาพาทุกคนเบิ่ง อุโบสถ โอ้ทางในเป็นรถทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรา ลองจอบๆแหนมึงเนาะ อ๋อบ่เข้าไปได้เนาะโอเคกรุณาปลดเกิบทุกคน อ่าเข้ามาแล้วทุกคน เป็นอุโบสถที่ เก็บรถเนาะ อ๋อ นี่มีตีนล้ออยู่ทั้งหลุมนำ เป็นล้ออยู่ทั้งหลุม อันนี้ก็จะเป็นหัวเป็นเศียรพญานาคเป็นหัวพญานาคทุกคน นำหน้าเนาะก็จะเป็นองค์พญานาคเนาะ นี่ทุกคน ว้ายิ่งใหญ่แฮง ก็จะใช้ในพิธีอย่างเนาะ ในน่าจะในพิธีการอหย่างสักอย่างทุกคน รถอันนี้เนาะ นี่ Excuse me โอ้ อันนี้ก็จะเป็นของโบราณทุกคนโบราณในสมัยตะกี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเจกันเนาะนี่เครื่องปั้นดินเผาต่างๆนี่จะเป็นช้างแล้วก็ อ่าพระเจ้าไสยเศรษฐาธิราชเพิ่นขึ้นนั่งทุกคนนี่ เฮ้ย ของที่เก่าแก่เนาะ นี่ก็เจ้าก็จะเอามาไว้ในตู้แก้วนี่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นไหเป็นอหย่างเนาะนี่ ส่วนทางนั้นนี้ก็จะเป็นพระทุกคน เป็นพระแล้วก็จะมีงาช้างอยู่ตรงนี้นำเนาะ ทางลุ่มก็คือกันเนาะ เป็นพระที่แบบแกะสลักด้วยไม้อะทุกคน อืม โอ้ ขออนุญาตซองมาเยอะหน่อยทุกคน เขาบอกว่ากันว่าอันนี้เป็นอย่างเนาะ น่าจะเป็นเสลี่ยงนะเบิ่งไปเบิ่งมา น่าจะเป็นแบบองค์มหา มหากษัตริย์จะนั่งอยู่ทางด้านในทุกคน เนาะ คิดว่า อืม เป็นรถบอนเก็บรถ พูดนะ งดงามแห่งทุกคน
ไป เดี๋ยวเมื่อกี้นี้น้องปาดเข้าไปเบิ้งเห็นรถเห็นอย่างวะ
แม่น
ราชรถราชรถเออราชรถ
สลดอืมมีเสลี่ยงเป็นเสลี่ยงเลยก็ได้
เป็นเสลี่ยงราชรถก็ไว้ในงานพิธีต่างๆ
เนาะ
ในสมัยตะกี้องค์พระมหากษัตริย์นะ
แม่น
อยู่นี่ปกครองโดยพระมหากษัตริย์นะ
แม่นสมัย
โอเคฮะเอามาที่วิหารตรงนี้ก่อนนะฮะไป เดี๋ยวเราค่อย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 เข้าไปไหว้มาซ้ายมือนี่มาวิหารเล็กๆนี่ข้างหลังนี่ ในอดีตนะ เอ่อทั้งเทิงสิบเจ็ดช่อชัดนะครับเป็นพระชัยเชษฐาเออพระชัยเชษฐาเพื่อนเป็นคนสร้างวัด อันนี้ขึ้นมาวัดเชียงทองนี้ขึ้นมา แล้วก็ปัจจุบันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อ นี้เลยหลวงพระบางไปเลยนะฮะเจ้าฮูบอตะกี้หลวงพระบางซื้อซื้อว่าจังไหนเชียงดง
เป็นเมืองมรดก จริงเหรอจริงเหรอ
<laughs> เชียงทองนะฮะซื้อว่าเชียงทองก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นเอ่อหลวงพระบาง งามไหม แล้วก็จะมีวิหารนี่นี่วิหารที่เขาจังไหนมากอะเขาก็จะมาถ่ายรูปกันอยู่นี่ นี่ เป็นแก้ว เป็นแก้ว เป็นแก้วอ่าในสมัยตะกี้แต่ก่อน เขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของคนหลวงพระบางในสมัยตะกี้แต่ก่อน มีหาปูหาปลาเลี้ยงโง่แล้วก็ดึงเรือขึ้นแน่มีเรือมี หมูเห็ดเป็ดไก่กระรอกเอ็ดไฮเอ็ดนา เออ กะจะบ่งบอกถึงว่าหลวงอาจักอาณาจักรหลวงพระบางนี้ เจริญรุ่งเรืองมาแต่ดนแล้วนะแล้วก็เป็นเมืองเอกเมืองหลวงมีพระมหากษัตริย์อยู่นี่แต่ดนมาก่อนแล้วนะ นี่แหละ วิหารอันนี้เป็นวิหารน้อยๆน่าจะเก็บเกี่ยวกับคัมภีร์สักอย่างนี่แหละ
เดี๋ยวเขาเข้ามาทางด้านในทุกคน เมื่อกี้กับทางนั้นปุ้นกับเจ้ากำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันปะเดี๋ยวเขาเข้ามาทุกคน อ๋อ ห้ามขึ้นแท่ง ทุกที่ เดี๋ยวเราจะมากราบไหว้กันทุกคน บางคนก็เจ้าก็มาเอา ดอกไม้มาบูชาเนาะ แต่ว่าเสียดายเราบ่ได้เอามาทุกคน เดี๋ยวเราจะมากราบไหว้เอาก็ได้เนาะ สาธุ นี่ อันนี้ก็ห้ามขึ้นไปนะ ห้ามเหยียบ เพราะว่ามันจะเป็นแท่งพระทุกคน แท่งพระ นี่ อันนี้ก็เป็นเสาแบบคล้ายๆกัน กับอ่ะคืออยุธยาเลยทุกคนเนาะ ถ้าอยุธยาแบบยังบ่ทันเพอีหยังก็จะเป็นเสาประมาณนี้ทุกคนเนาะ นี่จะมีเสา ใหญ่ๆแบบนี้เลย คล้ายๆกันเลย ทางพี่ก็คือห้ามออกเนาะ ให้ออกทางเดียวกันทุกคน ปะ ทางด้านในก็จะมีสัตว์เลี้ยงมีพี่สังทุกคน มีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงเนาะ เป็นบ่อนเก่าแก่ มีของเก่าแก่หลายทุกคนเนาะ แล้วก็ผาผนังเนาะ ทางในวัดก็จะมีเรื่องราวเนาะ มีของพระพุทธเจ้าแล้วก็ พระมหากษัตริย์ทุกคนนี่ พระมหากษัตริย์ ทางคุณก็คือกันทุกคน เป็นการเล่าเรื่อง ด้วยรูปภาพทุกคน นี่ ทางในก็จะตั้งเอ่อ กล้องวงจรปิดเนาะ อันนี้ก็จักแม่นหยังทุกคนตรงนี้นะบ่ฮู้คือกันเนาะ นี่เป็นไม้คานใหญ่ๆเลย เอาล่ะ สาธุทุกคน ได้มากราบไหว้เนาะ ได้เห็นด้วยตาทุกคนบ่มีโอกาสได้มาถ้าไอเพิ่นบ่พามาทุกคนเนาะ ไปะ แล้วก็หลายคนก็เจ้าก็จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ มันจะมาผูกแขนอยู่ตรงนี้นำ อ๋อ <laughs> อ๋อผูกแขน อืม ผูกแขนด้วยจ้ะ อืมอาซึออกมาก็จะมาผูกแขนอยู่ตรงนี้ได้ทุกคนนะแม่เพิ่นจะมาผูกแขนให้ทุกคน
สาธุสาธุ เจ้าได้เข้ามาสักการะบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แห่งนี้ และในเมื่อหน้าขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงหน้าที่การงานการเงิน เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ เป็นเสาหลักของครอบครัว อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ผู้บุญซ้ายขวัญมาผู้บุญขวาขวัญแกงแกนดังไฟดวงพระจันทร์อายุวัณโณ
แค่
โอ้รถเพียงในเทศอะ
รถโบราณ
รถโบราณ
โอ้อาหารฝรั่งโรงแรมสามนากา
อื ม เป็นทางร้านอาหารเป็นทางโรงแรมเนาะ
ฝรั่งฝรั่งมาเพียบเลย
เนาะท่องเที่ยวหลายแห่ง
อันนี้ยังเนี่ย เฮอร์เวิร์ก
เฮอร์เวิร์ก มันมีกระคักคือกันทุกคนร้านอาหาร
ตำ ตำตำนักลาว
ตำนักลาว อืม มันอยู่ในกินหลายเพียบ
เออนี่คือหลานแนวกูด่ะข้าวโพงข้าวเปียก
คุณน่ะ พงเขาเปียก
ข้าวซอย
อืม The Blue The Blue House <laughs> โอ้ ข้างนอกเป็นไม้แบบ
เป็นโบราณ
นี่นะหลังคานี่นะหลังคาเป็นไม้เลยอ่ะ
จะเป็น ทรงโบราณ
เออทรงโบราณดี
เป็นทรงโบราณ สบายสบายไอ
อืมเนาะ เป็นคลาสสิกดีทุกคนเนาะเออ
เป็นเรือนทรงโบราณโบราณ
ถ้าจะเป็นเฮือนดินแบบนี้ก็จะเป็นสไตล์โคโลเนียนทุกคน เก่าแก่ทั้งนั้นเลยนะ มันเก่าแก่ก็งามดีทุกคน นี่สไตล์โคโลเนียนตัวนี้ทุกคน
สไตล์โคโรเนียนโอ้ยโคโรนา
โคโลเนียน เฮาไม่ได้ว่าโคโรนาจ้า
ว่าว่าสไตล์โคโรนา
โคโลเนียน
ก็สร้างแบบสไตล์โคโรนา
<laughs> โอ้
นี่ไหมพักเลย
ป้าคักแผลแค่หลังคากันจะเฮือนกันเจ้าน่ะ มันเป็นไม้อ่ะ มันเป็นแบบเป็นชั้นเป็นชั้น คือลายเก็ตอย่างเนี้ยเอองามอยู่นะ เฮือนซันบานสองเจ้า งามอยู่ มีสุดชนเผ่าเนาะ
บริหารกินกันแต่ท่านกินเนี่ย
ประมาณนี้ทุกคนอืมสถานที่ต่อไปเขาจะไปสถานกันรอติดตามรับชมนะจ๊ะ โอ้วัด อันนี้จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์หลวงพระบาง
พระบางอยู่นี่แหละ
อ๋อบอก อืม
เขาปิด
แต่ว่าเขาเจ้าปิดนะ
เขาปิดไอ้เนี่ย
โมรู้คือกัน ปิดปรับปรุงหมดเลยว่าจัง
พอแล้วปิดซื่อๆ
เออ ยามมื้อแลงมาก็จะมีคนก็เจ้าขายเครื่องอยู่ตรงนี้เนาะ แม่นหรอบ่ อืมก็เจ้าก็จะปิดถนนเลยยาม แลงมาเป็นตลาดมืด อันนี้จะเป็นวัดใหม่สุวรรณภูมินารามนะ เป็นพระธาตุเก่าแก่ทุกคนพระธาตุเก่าแก่ตัวนั้น